เอาเป็นว่าย่านบางแสนของเราเนี่ยเยอะ
ของแท้
ของปลอม
แล้วอยากรู้ว่าแบบหนูมาเป็นลูกค้าเนี้ยหนูจะรู้ได้ไงว่าคุณหมอคนนั้นอะฉีดให้ครบตามจำนวนที่หนูซื้อมาอย่างเช่นหนูซื้อมาสองซีซีอย่างเงี้ยเขาจะเก็บยาวเองแบบหนึ่งซีซีแล้วบอกหนูว่าฉีดไปแล้วนะคะสองซีซีอย่าง
อ่า อ๋อเพราะว่าตอนทำเราก็จะหลับตาใช่ปะอันนี้หนึ่งก็คือต้องเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐานเนาะหมอจริงนะคะแล้วก็ตอนที่เราจะฉีดเนี่ยเราก็ต้องมีการเปิดกล่องต่อหน้าสแกนกล่องต่อหน้าใช่ไหมถ้ายาแท้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเลยว่าบริษัทอ่านำเข้าโดยใครชื่อตรงกันไหมตรงกับคลินิกหรือเปล่านะคะแล้วก็วันหมดอายุเลขล็อตตรงกันเนาะเสร็จแล้วเนี่ยอ่าตอนฉีดเนี่ยเราก็จะดูได้เลยว่าอ่ะแกะอยู่นี้ไม่ใช่ไปแกะพอพอมาให้สแกนเสร็จเอาหายไปไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
กลับมาเป็น syringe ไม่ใช่อ่าแล้วก็ syringe ที่เราเวลาฉีดเสร็จค่ะมันก็จะอยู่ตรงนั้นอ่ะฉีดเสร็จคุณหมอก็จะให้ดูว่าเนี่ยเสร็จแล้วนะคะบางทีเราก็ดูได้คนที่ไหนที่แบบฉีดบ่อยๆเขาก็จะรู้ว่าเวลาฉีดไปแล้วแบบอ่ะหนึ่งซีซีมันก็จะประมาณนี้อ่าใช่ว่าแบบอ่ะหนึ่งซีซีก็จะได้ประมาณนี้สองซีซีก็ได้ประมาณนี้ไม่ใช่แบบฉีดสองซีซีเอ๊ะทำไมมันแบบดูไม่ขึ้นดูไม่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะขอเขาดูได้ดู
อ่าเขาจะรู้เอง
syringe ก็ได้ค่ะของเราเนี่ยมี syringe ให้ดูหมดเลยเนาะว่าสามารถเช็คได้ว่าอันเนี้ยฉีดครบแล้วหมอก็จะให้ดูเลยว่าฉีดไปแล้วนะคะสองซีซีสามซีซีก็ว่าไป
ใช่ ข้อเนี้ยหนูอยากรู้มากเลยจริงๆพี่หมอหนูเห็นแบบคลินิกไปหลายคลินิกมาละใบ
อืม
cer เขาเยอะมากเขาน่าเชื่อถือจริงไหม
อืม ใบ cer เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่การันตีเนาะว่าเขาเนี่ยสั่งซื้อจากบริษัทสมมติว่าอ่ะเราซื้อจากนิวรามิสใช่ไหมอย่างของหมอเนี่ยก็เพิ่งไปรับรางวัลของนิวรามิสมาเนาะก็จะมี่ตัวโล่นะคะตัวใบ
อ่าใช
cer อันเนี้ยก็จะเป็นการันตีอย่างหนึ่งว่าเราสั่งซื้อจากจากบริษัทแท้แน่นอนนะคะแล้วก็ใบ cer ที่มาหลายๆใบเนี่ยก็การันตีความน่าเชื่อถือของเราระดับหนึ่งเนาะแต่มันก็จะมีบางที่คลินิกเขาอาจจะแบ่งคือซื้อมาล็อตเยอะๆแล้วเขาก็แบ่งให้คลินิกอื่นๆขายคลินิกอื่นๆนั่นแหละก็คือเหมือนแบ่งขายยากันเขาซื้อล็อตใหญ่ๆได้ราคาถูกแล้วเขาก็แบ่งให้คลินิกอื่นๆที่เล็กๆกว่ามันก็มีเนาะดังนั้นเนี่ยใบ cer เนี่ยก็เป็นการันตีระดับหนึ่งเขาอาจจะเปิดหลายสาขาไงสาขานั้นอาจจะเป็นหมอใหม่ๆก็ได้ยังไงก็อาจจะเช็คที่คุณหมอเข้าไปพูดคุยก่อนคุณหมอดูแล้วให้คำแนะนำโอเคไหมตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่าว่าอ่ะเขาชี้ปัญหาถูกจุดหรือเปล่าถ้าสมมติว่าคุยกันแล้วคลิกเนี่ยก็สามารถอ่ะเลือกคุณหมอคนนั้นได
แล้วคุณอ่า
้เนาะ
ก่อนจบรายการกันไปวันนี้นะคะอยากให้พี่หมอฝากถึงคนไข้ใครหลายๆคนที่แบบว่ากลัวว่าแบบอุ๊ยกลัวเจอหมอหมอกระเป๋ากลัวเจอของปลอม
เอาเป็นว่าย่านบางแสนของเราเนี่ยเยอะ
ของแท้
ของปลอม
พี่หมอก็พูดไปอาจจะเป็นของแท้ก็ได้
อ่าเอาเป็นว่าเนี่ยชลบุรีของเรานั่นแหละนะเยอะปลอมเยอะนะคะดังนั้นเช็คดีๆนะคะคุณหมอแท้คลินิกแท้คลินิกดีๆมีหลายคลินิกเลือกดีๆนะคะเราเข้าไปคุยก่อนยังไม่ต้องทำก็ได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าถ้าจะทำแบบนี้แบบนี้จะต้องทำยังไงต้องวางแผนอะไรยังไงบ้างนะคะถ้ารู้สึกว่าคุยแล้วโอเค ราคาโอเคก็ไปทำ
อ่าค่ะ
เนาะ อื
ก็ก่อนจากไปวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับพวกเราไม่ว่าจะเป็น
เออ ค่ะ
เรื่องหมอกระเป๋าหมอแผ่นป้ายยาปลอมข้อควรระวังในการแบบตรวจยา
จ้า ดังนั้นเนี่ยเราก็เดี๋ยวมีพิเศษต่อไปนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะรายการแฉ
แฉ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบา ย